ครับ สวัสดีครับ ผมท็อปจรุนโสรัตน์นะครับ ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจครับที่ได้มามอบความสุขสำหรับปีใหม่ปีนี้ครับ แล้วก็แน่นอนครับ
อืม
เพลงที่จะเตรียมไปเนี่ย รับรองว่าต้องเป็นเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
แง้มๆนิดนึงได้ไหม
ผมว่าถ้าแง้มไปก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะ ต้อง รอชมกันดีกว่าครับ ก็สำหรับวันศุกร์ที่ 11 มกราคมนี้นะครับ เจอกันนะครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ที่สนามกีฬาฟุตบอลของจังหวัดชัยภูมิครับผม จะพบกับศิลปินน้องอายกมลเนตร พี่ป๊อปถากูล พี่เฟิร์สเอกพงศ์พี่อู๋สมิธ แล้วก็พี่โบเบญจวรรณนะครับ แล้วก็ศิลปินอีกมากมายเลยนะครับ ในคอนเสิร์ต Channel T Power Team ครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย